ครั้งแรกของรายการเรียลลิตี้เมืองไทย กับการเฟ้นหาสุดยอดนักมวยไทยสมัครเล่น เพื่อก้าวไปสู่สังเวียน The Champ พร้อมรางวัลมูลค่ารวมกว่า หนึ่งล้านบาท กับสุดยอดตำนานมวยไทย สมรักคำสิงห์ เขาทรายแกแล็กซี่ สามารถพยัคฆ์อรุณ เจริญทองเกียรติบ้านช่อง รับสมัครผู้ที่มีใจรักในศิลปะแม่ไม้มวยไทย อายุ สิบแปดถึงยี่สิบห้า ปี เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการแข่งขัน เสาร์ที่ สี่ กรกฎาคมนี้ ณ นาวแอทสยาม สยามสแควร์ซอย เจ็ด เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกา เตรียมร่างกายให้พร้อม เพื่อก้าวไปสู่เส้นทางผืนผ้าใบกับเรา The Champ สังเวียนศิษย์ปั้น ยอดมวยไทย